TC-DG 20210 เร็ว แรง หัวสเปรย์น้ำล้างแทงค์อุตสาหกรรม ให้ความสะอาดทั่วแทงค์หมดปัญหาสารเคมีตกค้าง สวัสดีครับ พบกับช่างหมูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหัวสเปรย์น้ำล้างแท้งจาก INTERSPRAY หัวสเปรย์น้ำล้างแท้งรุ่น TC-DG 20210 ทำจาก Stainless Steel เกรด S316L ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมอาหารปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้าง และยังทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดีอีกด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับท่อขนาด 1 นิ้วครึ่งหรือ 1.1/2 นิ้ว ใช้แรงดันน้ำ 1-5 บาร์ flow rate น้ำจะอยู่ที่ 50-325 ลิตรต่อนาที ให้มุมองศาการสเปรย์ได้ทั่วแท้ง 360 องศา ทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง 95 องศา สามารถทำความสะอาดได้ในระยะ 8-20 เมตร สามารถสเปรย์ได้รอบตัวถึง 360 องศา ขับเคลื่อนการหมุนและหล่อลื่นด้วยน้ำหรือสารเคมีที่ใช้ในการทำความสะอาด จะให้การสเปรย์แบบเจ็ตหรือยิงเป็นเส้นตรงด้วยแรงกระแทกสูง ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดสูง แถมยังใช้แรงดันน้ำที่ต่ำนะครับ และยังช่วยประหยัดน้ำในการล้างได้มากขึ้น เหมาะกับแท้งขนาดกลางไปจนถึงแท้งขนาดใหญ่ สามารถนำไปใช้ในการทำความสะอาดได้ทุกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม อุตสาหกรรมเคมี และอุตสาหกรรมยาเป็นต้น มองหาหัวฉีดน้ำอุตสาหกรรม หัวสเปรย์น้ำล้างแท้งต้อง INTERSPRAY ผู้นำด้านหัวฉีดน้ำอุตสาหกรรม ส่งข้อความถึงเราได้ที่ LINE @INTERSPRAY หรือติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้